สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด Breaking News ชลน่านยัน ตั้งหมอเลี้ยบนั่งผอ.พรรค ไม่ขัดกฏหมาย หากเรืองไกรเจตนาร้องเท็จ จะใช้สิทธิตามกฎหมาย ที่พรรคเพื่อไทย นายแพทย์ชลน่าน ศรีแก้ว หัวหน้าพรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีของนายเรืองไกร ลีกิจวัฒนะ อดีตสว.ร้องกกต.ให้ตรวจสอบและยุบพรรคเพื่อไทย กรณีการตั้งนายแพทย์สุรพงษ์สืบวงศ์ลี เป็นผู้อำนวยการพรรคเพื่อไทย โดยกล่าวว่า ถ้านายเรืองไกรไปร้องเรากรณีนี้จริง เราคงต้องหาช่องทางทางกฎหมาย ในการดำเนินการกลับกับนายเรืองไกร เพราะการร้องเท็จมีโทษตามกฎหมายก็ต้องดูเจตนาของนายเรืองไกร เท่าที่ฟังเขาอ้าง เขาอ้างว่ายื่นให้กกต.ตรวจสอบในข้อเท็จจริง ซึ่งถือเป็นการเลี่ยงกฎหมายที่เก่งมาก ทั้งนี้นายสุรพงษ์ได้รับการแต่งตั้งตั้งแต่ก่อนวาระการประชุมใหญ่พรรคเพื่อไทยแล้ว ดังนั้นปัจจุบันนายแพทย์สุรพงษ์จึงเป็นรักษาการผู้อำนวยการพรรคจนกว่าจะแต่งตั้งใหม่ เพราะหัวหน้าพรรคชุดเก่าลาออก อย่างไรก็ตามฝ่ายกฎหมายของพรรคเพื่อไทย ได้ดูข้อบังคับพรรคและบทกฎหมายที่เกี่ยวข้องแล้ว เราจ้างผู้มีความรู้ความสามารถมาทำหน้าที่ในตำแหน่งนี้ เมื่อถามว่ามองเจตนาของนายเรืองไกรอย่างไร เพราะช่วงหลังมีการยื่นยุบพรรคเพื่อไทยหลายครั้ง นายแพทย์ชลน่านกล่าวว่า พยายามมองในมุมดีว่าพรรคการเมืองสามารถตรวจสอบได้ แต่การตรวจสอบนั้นต้องมีเจตนาสุจริต จึงไม่อยากสรุปว่านายเรืองไกรมีปัญหาทางการเมืองอะไรกับเรา เพราะที่ผ่านมาท่านก็เคยทำงานกับเรา แม้ขณะนี้จะไปอยู่กับพรรคการเมืองอื่นก็ตาม ซึ่งท่านจะได้รับมอบหมายในการทำหน้าที่อย่างนี้ ก็อยากให้ใช้กระบวนการกฎหมายทั้งหมดเป็นตัวตั้ง ทั้งนี้เราอยากร้องขอนายเรืองไกรว่า เรื่องใดที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเรายินดี เราไม่มีปัญหา แต่ในมุมที่อยากให้ร้าย หรือทำให้เราเสียหาย เราก็ขอใช้สิทธิตามกฎหมายด้วย เรายืนยันว่าการตั้งนายแพทย์สุรพงษ์ไม่ขัดต่อบทบัญญัติทางกฎหมาย ขอขอบคุณข้อมูลจากมติชน อย่าลืมกด subscribe และมีความเห็นอย่างไร คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ